อ่ะไปเลยเดินหน้าไปเลยเยอะ
อ่ะเข้าบ้านคืน
เข้าบ้านคืน
อยู่ไหนกันนะ
นอน
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าออกมาเยอะออกมาเลย
นอนในบ้าน
อยู่ไหนกันนะ
เอ้ย
เยน่าอยู่ไหนกันนะ
มาเลยมาเลยมาเลย
ติ๊ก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 อยากกินนมไหมคะ
มาเลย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 
อุ้ยคานะเอานมดีกว่า
เอ้ยมาแล้ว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  เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คานะเอานมดีกว่า
มาแล้วมาแล้ว
เว้ยไม่อยากออก
ไม่ยอมออก
เฮ้ย
ไม่ยอมออกเลย
ไม่อยากออก
รู้ไม่ออก
ตั้งแต่มีอุโมงค์ไม่ยอมออกจากอุโมงค์เลย
เอามาประดิษฐ์ให้ ว้าย พื้นที่มันน้อย
มาแล้วจ้าเอ๋จ้าเอ๋
เยี่ยมน่าจัง
จ้าเอ๋ไหนเข้าไปในบ้านไหมคะ หรือจะออกมา
เดี๋ยวดีให้น้องเข้าไปหน่อย ไม่พี่ชิวอยากกินข้าว
มาเดียวมาเดียว
เข้าไปในบ้านกัน
มาเดียวมา
เข้าไปในบ้านเร็วเรียนะ
เดียนา พี่ลิงอยู่นี่
แหมอุ๊ยเออ
โอ้ยไม่ได้ใส่แพมเพิร์ส
ไม่ได้
โอ้ my god
หยุดหยุดหยุด
โอ้ my god
หยุด หยุดหยุดหยุดทำยังไง
ก่อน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 
ยกออก
อย่า
ยกออกเร็ว
เอาเอากระดาษมาเร็วกระดาษมาเร็วเออ
ตายแล้
ตายแล้ว
ว
เอากระดาษ
ทำยังไง
ตายแล้ว
อ้าว นึกว่าใส่แพมเพิร์ส
หายใจไม่ออกแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนไปรับตอนไปรับจากประมาป้า
ทำไมไม่ ทำไมไม่ใส่แพมเพิร์สอ่ะ
ประมาบอกใส่แพมเพิร์สหน้ามา